เจริญลาภเจริญยศเจริญวัย เจริญใน บุญบารมีเลิศล้ำสมเด็จพระเทพที่ฟ้า ทรงมาช่วยนำเจริญรอยธรรมเจริญ รอยไทย
เปิดการแข่งขันฟุตบอล 7 คน เครือข่ายกองทุนหมู่บ้านตำบลทองเอนครับ ต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 1ที่เคารพ ดิฉันนางปานีบัวพนัสประธานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านตำบลทองเอนและประธานเครือข่ายกองทุนแม่ ของแผ่นดินตำบลทองเอนพร้อมด้วยข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน ประชาชนและผู้เข้าร่วมกิจกรรม ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกท่าน ขอขอบพระคุณท่านมงคลภูมิรักษ์ นายอำเภออินบุรีเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดพิธีการแข่งขันฟุตบอล 7 คน ของเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านตำบลทองเอนต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 1ระดับประชาชนทั่วไป โดยกำหนดการแข่งขันระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 เมษายน 2558 ณ บริเวณสนามกีฬาวัดดงยาง ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริม สนับสนุน การเล่นกีฬาฟุตบอลของเยาวชนและประชาชนให้ห่างไกลยาเสพติด อีกประการหนึ่งเพื่อให้เป็นการเฉลิม สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสมเด็จพระบรมราชกุมารีที่ทรงเจริญพระชนมายุครบ5 รอบ 60 พระชันษา ในวันที่ 2 เมษายน 2558 ที่ผ่านมานี้ สำหรับการจัดกิจกรรมแข่งขันฟุตบอลในครั้งนี้ มีจำนวนทีมส่งเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 24 ทีมเป็นทีมนักกีฬาในตำบลทองเอนจำนวน 7 ทีม ทีมจากตำบลอื่นๆอีก 15 ทีม และทีมจากต่างจังหวัดจำนวน 2 ทีม โดยเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านตำบลทองเอนได้รับความร่วมมือจากสมาชิกเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านตำบลทองเอนจำนวน 15 กองทุน โดยได้รับการสนับสนุน จากกองทุนละ 1,000 บาท และหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินตำบลทองเอนบริษัทห้างร้านพ่อค้าภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงประชาชนทั่วไป ที่ให้การสนับสนุนเรื่องการของงบประมาณเพื่อจัดกิจกรรมโดยรางวัลสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย ทีมชนะเลิศ เงินรางวัล 15,000 บาทพร้อมด้วยถ้วยรางวัล 2. ทีมรองชนะเลิศลำดับ 1 เงินรางวัล 8,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัล ทีมรองชนะเลิศลำดับ 2 เงินรางวัล 4,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัล ทีมรองชนะเลิศลำดับ 3 เงินรางวัล 2,000 บาท และค่าตอบแทนคณะกรรมการตัดสินจำนวน 15,000 บาท และเป็นค่าใช้จ่ายในการประชาสัมพันธ์ตลอดจนการบริหารจัดการ เพื่อดำเนินงานจัดการแข่งขันให้ บรรลุวัตถุประสงค์ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม และทำพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอล 7 คน เครือข่ายกองทุนหมู่บ้าน ตำบลทองเอนครับ ต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 1 ขอเรียน
ครับเรียนท่านประธานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้าน เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินตำบลทองเอน ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านพนักงานอำเภออินทร์บุรี ข้าราชการ ผู้บริหารท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน ผู้นำกลุ่มองค์กรประชาชน และแขกผู้มีเกียรติ ที่เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอล 7 คน เครือข่ายกองทุนหมู่บ้านทองเอนครับต้านยาเสพติดครั้งที่ 1 ทุกท่านนะครับ ผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันในครั้งนี้ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านตำบลทองเอน ที่ได้จัดทำกิจกรรมที่ดีและเกิดประโยชน์ ต่อชุมชนสังคมและประชาชน ขอบคุณทุกท่าน ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันฟุตบอล 7 คน เครือข่ายกองทุนหมู่บ้านทองเอนครับต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 1 เนื่องในโอกาสเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงเจริญพระชนมายุ 5 รอบ 60 พรรษาในวันที่ 2 เมษายน 2558 และเพื่อแสดงออกถึงความสามัคคีของคนในชุมชน ความจงรักภักดีที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ตลอดจนเล็งเห็นถึงโทษและผลกระทบของภัยยาเสพติด และการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ปัจจุบันปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่สำคัญยิ่งของประเทศไทย ส่งผลกระทบต่อปัญหาอื่นๆมากมายในสังคม เป็นภัยคุกคามบ่อนทำลายประเทศไทย ส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางต่อทั้งปัจเจกบุคคลและสังคมส่วนรวมในมิติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบ ต่อบุคคล ซึ่งยาเสพติดทุกชนิดจะมีผลกระทบต่อร่างกายจิตใจ โดยเฉพาะด้านบุคลิกภาพและสุขภาพอนามัย ความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ผลกระทบต่อครอบครัวชุมชนสังคม ครอบครัวที่มีผู้ติดยาเสพติดมักจะได้รับความเดือดร้อนจากผู้ติดยาในทุกด้าน นำไปสู่ความยุ่งยากขัดแย้งแตกแยกและสิ้นเปลืองในการแก้ปัญหา ผู้ติดยามักจะก่อให้เกิดอาชญากรรมต่อเนื่องตั้งแต่การเข้าไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขการลักเล็กขโมยน้อยการประทุษร้ายต่อชีวิตและทรัพย์สิน การพนันและอาชญากรรมต่างๆสำหรับผู้ค้าและผู้เสพซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวเมื่อถูกจับกุมและดำเนินการทางกฎหมาย จะส่งผลกระทบให้สมาชิกภายในครอบครัวได้รับความเดือดร้อน ในการดำรงชีวิตทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กและเยาวชนที่อยู่ภายใต้การปกครองจะต้องออกจากโรงเรียน ซึ่งเป็นการทำลายอนาคตของประเทศชาติ การออกกำลังกายการเล่นกีฬาเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อลดความเสี่ยงต่อการที่เยาวชนจะไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และประโยชน์ของการออกกำลังกายช่วยให้ระบบอวัยวะต่างๆภายในร่างกายมีการเคลื่อนไหวแข็งแรงคงทนทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง และอดทนยิ่งขึ้น ทำให้จิตใจแจ่มใส ช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดหัวใจทำงานดีขึ้น ป้องกันโรคหัวใจความดันโลหิตสูง และไม่ช่วยให้เป็นลมหน้ามืดได้ง่าย ผ่อนคลายความเครียดไม่ซึมเศร้าไม่วิตกกังวล ผมต้องขอขอบคุณเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านตำบลทองเอนเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินตำบลทองเอนผู้นำชุมชนประชาชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์มีความเจริญก้าวหน้าต่อไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการแข่งขันฟุตบอล 7 คนเครือข่ายกองทุนหมู่บ้าน ทองเอนครับต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 1 ณ บัดนี้ขอบพระคุณครับ
ครับลำดับต่อไป ทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันกราบเรียนเชิญ
<laughs>